ขั้นตอนการสั่งจองเสื้อยืดหนุ่มคงกระพัน official รุ่นพิเศษ Limited Edition พร้อมเหรียญพญาครุฑหลวงพ่อพัด ขั้นตอนที่ 1 add ไลน์ @บางอ้อ @bangaor ขั้นตอนที่ 2 กดลิงก์ ขั้นตอนที่ 3 กรอกรายละเอียด ขั้นตอนที่ 4 โอนเงินและส่งสลิปในไลน์เพื่อยืนยันหลักฐาน หลังจากนั้นรอแอดมินตอบกลับ เพื่อยืนยันหลักฐานการสั่งจองเสื้อยืด ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันเสมอมานะคะ ไม่สั่งจองไม่ได้แล้วค่ะ
วันนั้นน่ะตี๋ใหญ่ไม่ตั้งใจจะไปปล้นคุณหมอหรอก ตั้งใจจะมาดักท่านรองสมเกียรติ พ่วงทรัพย์
ที่พี่พงเทพเล่าว่าได้มาเจอกับตี๋ใหญ่ที่นี่
ครับผม
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เชื่อว่าตี๋ใหญ่น่าจะมาดักรอท่านสมเกียรติ พ่วงทรัพย์
วันนั้นน่ะที่วัดเขมาก็จับก็ได้3 คน
แต่ในข่าวเนี่ยมีชื่อทวีปด้วยนะ
เขาบอกว่าพี่มันเป็นค่านิยมถ้าผมไม่เป็นลูกน้องพี่ตี๋ใหญ่พี่น้องผมก็อยู่ไม่ได้โดนรังแก
หรือว่าบังเอิญมาเช่าบ้านอยู่แถวนี้แล้วก็เลยมาดักรอใครใส่สร้อยทองแล้วก็กระตุกอย่างนั้นไหมฮะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้ฮะ
มันจะบังเอิญอะไรขนาดนั้นถูกไหม
ใช่เพราะตี๋ใหญ่ถ้าดูประวัติแล้วทำงานใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
สวัสดีครับพี่บ้านท่านสมเกียรติ พ่วงทรัพย์ไหมครับแล้วพี่พงเทพบอกว่าท่านพกปืนเนี่ยพกยันขาเลยถูกไหมฮะ
ครับผมเนี่ยเอาเหน็บไปที่ขาท่านเคยเปิดให้ดู
ท่านระวังตัวมากเพราะรู้ว่าจอมโจรตี๋ใหญ่เอาแน่ พอหลังจากตี๋ใหญ่ได้รอดไปวันนั้น
อ่าฮะ
นะครับก็ไม่ได้มีการพูดคุยกัน
ครับผมแล้วก็ข้องใจทำไมเขาไม่พูดถึง แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นตี๋ใหญ่จนข่าวออกอะสายๆที่ข่าวออกที่ล้อมจับตี๋ใหญ่อะผมเพิ่งรู้ว่าเอ๊ะเราเจอมาใน3 วันคือตี๋ใหญ่
อ๋อแสดงว่าพี่พงเทพเนี่ยนะฮะที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยจนถึงวินาทีที่ยิงตี๋ใหญ่นะ
ครับผม
แล้วตี๋ใหญ่หนีไปนะหนีรอดไปนะ
ครับ ครับ
ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นตี๋ใหญ่
ใช่ครับ
จนเช้ามาข่าวกระหึ่มเลย
นั่นหนังสือพิมพ์ลงฮะฮะฮะ
หนังสือพิมพ์ลงกระหึ่มเลยถูกไหมฮะ
ถูกครับถูก
ว่าจอมโจรตี๋ใหญ่เนี่ยใช้เวทมนต์คาถา บังตาหายตัวได้
ป่ะ ครับเสกมะละกออะไรเสกใบมะละกออะไร
อะไรต่ออะไรเนี่ย
ครับผม
ถึงได้รู้ว่านั่นคือตี๋ใหญ่ถูกไหมพี่
ครับเนี่ยไม่รู้นะ
แล้วภาพต่างๆเนี่ยมันก็มาประติดประต่อ ทำให้เรานึกย้อนไปถึงวันที่เราไปเจอแก๊งโจรที่ปล้นคุณหมอ
ครับเปิด
ถูกไหมพี่
ครับผม
ว่าเอ้าแล้วตี๋ใหญ่ไปทำอะไรตรงนั้น
ครับ
ถูกไหมพี่
ครับ วันนั้นน่ะตี๋ใหญ่ไม่ตั้งใจจะไปปล้นคุณหมอหรอก ตั้งใจจะมาดักท่านรองสมเกียรติ พ่วงทรัพย์
นี่ไง
เพราะบ้านท่านอยู่ถัดบ้านคุณหมอเข้าไปนิดเดียวในซอยนั้น
อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่พี่สันนิษฐานถูกไหม
ถูกครับ
ว่าวันนั้นเนี่ยตี๋ใหญ่เนี่ยนะท่านผู้ชมนะ ไม่น่าที่จะมาปล้นหมอเพราะหมอเนี่ยปกติแล้วเขาจะไม่เดินเส้นทางนี้เขาขับรถไป
ครับผม ครับ เขาขับรถออก
เขาไม่รู้นะว่าหมอจะเดินมาเพราะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยเดาเลยว่าตี๋ใหญ่เนี่ยน่าจะมาปองร้ายท่านสมเกียรติอะพูดกันตรงๆน่าจะมาเล่นท่านสมเกียรติอะพูดกันตรงๆเพราะตรงนั้นคือซอยบ้านท่านสมเกียรติถูกไหม
ครับ ถูกต้องฮะ บ้านฮะปากซอยบ้านท่านเลย
และท่านสมเกียรติเนี่ยจะต้องออกมาทำอะไรตอนเย็นฮะเขาถึงมารอ
เขารู้แล้วแต่ก็มาดักก็จะไงต้องออกทางนี้
นั่งรถกลับบ้านบ้างละ
มันต้องออกได้ทางเดียวเพราะอีกทางมันก็ไปอ้อมถ้าออกละอีกด้านถ้าออกทางนี้ใกล้ที่สุดก็ต้องออกทางนี้
นะฮะ โอ้เพราะฉะนั้น
นั่นฮะผมเนื้อมา
เขาคิดการใหญ่เหมือนกันนะ
พอข่าวลงไปตี๋ใหญ่เดี๋ยวผมอ๋อถึงได้ดูว่าอ้อว่ามาดักท่านรองสมเกียรติแน่ๆ
แล้วได้บอกท่านไหม
ท่านรู้ไงก็ขอกำลังไปเฝ้าบ้านกับผมเนี่ยเป็นหัวหน้าชุดที่จัดกำลังไปเฝ้าบ้าน
ไปเฝ้าบ้านหลังจากเหตุการณ์ที่วัดเขมาท่านรู้
ไม่ใช่หลังจากที่มีเหตุการณ์ปล้น
อ๋อหลังจากที่ปล้นคุณหมอเสร็จ
ครับผมท่านก็ระแวงแล้ว
ท่านก็รู้แล้วว่า มีคนมาปองร้ายท่านแล้ว ท่านก็เลยจัดชุดกำลังไปเฝ้าบ้านท่านใหญ่เลย
ของกำลังตำรวจชาชื่นเนี่ย
หนึ่งในชุดกำลังที่ไปเฝ้าบ้านท่านสมเกียรติ พ่วงทรัพย์ก็คือ
ผมเป็นหัวหน้าชุดเลยจัดกำลังอ่ะ เอาพวกยามจุดพวกสายสืบพวกสายตรวจที่ว่างเวรยามไปเฝ้า
ไปเฝ้ากันกี่คนพี่
ชุดหนึ่งก็เกือบ10 คนเนี่ยเปลี่ยนชุดเป็น 3-4 ชุด
ตรงไหนบ้างเล่าให้ฟังได้ไหมฮะ
รอบ ในบ้านท่านมั่งรอบบ้านท่านมั่ง
แล้วพี่พงเทพบอกว่าหลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยท่านสมเกียรติระวังตัวมาก
วางมากเลย
เห็นบอกว่าพกปืนกี่กระบอกนะพี่นะ
<laughs> ติดขาเนี่ยปืนอยู่แล้วเลยแล้วติดกระจก
เหรอ
ในรถท่านเนี่ยหลังคนขับท่านติดกระจกยาวเลย
ครับ กระจกอะไร
กระจกไว้มองหลังนะว่าติดยาว หลังคนขับท่านเห็นไหมท่านจะติดกระจกไว้มองข้างหลังมองรอบมองได้เห็นรอบทิศเลย
อ๋อ
ท่านนั่งเนี่ยเราจะมองเห็นหลังเนี่ย
เข้าใจแล้วคือท่านน่ะนั่งหลัง
ครับ
มีคนขับรถให้
คนขับรถให้
กระจกยาวเลยข้างหลังคนขับเพื่อให้ตัวท่านเห็น
ครับ เห็นชัดเนี่ยเห็นแล้ว
ว่ามีใครตามมาบ้างข้างหลัง
ท่านระวังเลย
แล้วพี่พงเทพบอกว่าท่านพกปืนเนี่ยพกยันขาเลยถูกไหมฮะ
ครับผมเนี่ยเอาเหน็บไปที่ขาท่านเคยเปิดให้ดู
ท่านระวังตัวมากเพราะรู้ว่าจอมโจรตี๋ใหญ่เอาแน่
ลองมา
ตอนนี้เราอยู่ที่ประชานิเวศนะในเขตสน.ประชาชื่นในอดีตนะครับที่พี่พงเทพเล่าว่านะฮะได้มาเจอกับตี๋ใหญ่ ที่นี่
ครับผม
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เชื่อว่าตี๋ใหญ่อะน่าจะมาดักรอท่านสมเกียรติ พ่วงทรัพย์ เพื่อที่จะปองร้ายนะบ้านท่านสมเกียรติอยู่ในซอยไหนฮะพี่
นี่เนี่ยซอยนี้เลย
บ้านคุณหมอก็อยู่ซอยนี้
นี่คุณหมอเข้าไปหลังซ้ายมือเนี่ยแล้วเราเกียรติถัดไป 3-4 หลัง
ตอนนั้นบ้านพี่พงเทพที่เช่าอยู่
ผมอยู่ซอยหนึ่งเนี่ยเข้าไปประมาณสัก 100 เมตรอยู่ซ้ายมือ
ซอยนี้ ซอยนี้นะ ซอยตรงข้ามนี้นะ
ครับผม
คิดถึงอดีตไหมพี่คิดถึงบ้านเก่าไหม ตอนนั้นเช่าอยู่ที่นี่อยู่กับใคร
<laughs> ครับก็อยู่กับแฟนฮะตอนนั้น
มีลูกยังพี่ตอนนั้น
ยังฮะลูกมีมาปี22 23 24มี3 คน
อ๋อครับ
ตอนนั้นเหตุการณ์เมื่อปี21
แล้วบ้านท่านสมเกียรติอยู่ในนี้เหรอ
อยู่นี่เลยถัดบ้านหมอไป 3-4 หลังอะ
ไปกดออดเรียกท่านหน่อยได้ไหมเผื่อสวัสดีท่าน
ไม่เงียบเห็นเงียบ
ไม่เป็นไรไปผมเดี๋ยวผมสวัสดีท่านครับสวัสดีครับ
แล้วเหรอ
เป็นเกียรติมากเลยได้เจอ
แล้ว
ไป เผื่อทักทายท่านสวัสดีท่านไม่ต้องกลัวมาผม
นั่นแหละ เมื่อก่อนมันมีต้นปาล์มใหญ่ๆไงแต่นี้ต้นปาล์มเหลือแต่ต้นเล็ก
ถ้าไม่อยู่ก็
แต่น่าจะอยู่เพราะเป็นบ้านหลังแรกของท่าน
ครับ โอ้ตี๋ใหญ่นี่ไม่ธรรมดานะ จะมาล่อท่านสมเกียรติซะแล้ว
จะไปล่อเนี่ยเห็นไหมก็ช่วงนั้นเนี่ยลูกน้องหลายคนเนี่ยโดน
เป็นไปได้ไหมว่า ไม่กล้ามาคิดการใหญ่จัดการตำรวจใหญ่หรอกแต่ว่าบังเอิญมาทำภารกิจแถวนี้พอดี
<laughs> เป็นไปไม่ได้หรอกฮะ
ฮะ
เพราะตี๋ใหญ่ ไม่ทำงานเล็กแบบนี้โดยเสียเวลาตั้ง 3-4 ชั่วโมงอ่ะไม่น่าดันนิสัยเขาไม่น่าเป็นไปได้
แล้วหมอเขาก็ปกติไม่ได้ออกอย่างนี้นะ
ฮะ
เขาก็ไม่รู้
เขาจะใช้รถ ปกติเขาจะใช้รถออก
หรือว่าบังเอิญมาเช่าบ้านอยู่แถวนี้แล้วก็เลยมาดักรอใครใส่สร้อยทองแล้วก็กระตุกอย่างนั้นไหมฮะ
ไม่ได้หรอกไปไม่ได้ฮะ
มันจะบังเอิญอะไรขนาดนั้นถูกไหม
ใช่เพราะตี๋ใหญ่ถ้าดูประวัติแล้วทำงานใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ครับปล้นร้านทองอย่างนี้นะปล้นเท่าแก่นะ
คนเฒ่าแก่คนร้านที่ มีทรัพย์สินเยอะๆแล้วก็จะทำมาปุ๊บปั๊บปุ๊บว่าไปเลยเขาไม่มารอเนี่ย 3-4 ชั่วโมงเนี่ยโดยแค่สองเส้นเป็นไปไม่ได้ ถ้าตาม
แล้วตอนนั้นพี่พงเทพมาคนเดียวไม่ซัดซะเลยอ่ะสี่คนแม่ ยังหนุ่มยังแน่น
<laughs> มันแบบดูแล้วมันไม่ เราไม่มั่นใจไง
มือล้วงแล้วนะ
มือมันจะอยู่ในนี้ตลอดแต่รู้ว่าไอเนี่ยต้องมีปืนแน่
เพราะว่า เราสายสืบเราก็ต้องรู้อยู่แล้วมันพิรุธถูกไหมฮะ
ฮะ ฮะ ครับ
แต่ก็ไม่นึกว่าจะมาปล้นกันขนาดนี้ถูกไหม
ใช่ฮะ เนี่ยท่านจะเป็นหลังนี่แหละเพราะเมื่อก่อนมันมีปาล์มต้นใหญ่อยู่ข้างในอ๋อบ้านหลังเรา อ๋อเมื่อก่อนมันบ้านไม่ได้อย่างนี้ไงเพราะว่ามีปาล์มอยู่บ้านเขาอยู่ข้างก็
เปลี่ยนไปเยอะนะพี่นะ
เปลี่ยนไปเยอะ
เห็นเขาบอกว่าลูกชายท่านอยู่ เผื่อจะได้ขอเบอร์ท่านไปขอสัมภาษณ์ท่านสักรอบนึง
มีรถอยู่ ได้
สวัสดีครับพี่บ้านท่านสมเกียรติ พ่วงทรัพย์ไหมครับพี่ผมหนุ่มคงกระพันครับ มาถ่ายรายการอยู่ปากซอยแล้วก็บอกว่า
อ๋อ
ก็เลยแวะมาจะทักท่านแต่เห็นบอกว่าท่านอยู่เชียงใหม่ละ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้พี่ลูกชายใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับผมเลยทางครับครับครับยังไงเดี๋ยวบอกคุณพ่อให้ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ครับเดี๋ยวผมโทรหาท่าน
ครับครับแต่ นอนเร็วนิดนึง
ขอบพระคุณมากครับพี่
ครับได้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม
นึกว่าสสมาหาเสียง
เหมือนเลย
ครับครับ
ครับผมขอบพระคุณมาก
มาถ่ายอยู่ปากซอยได้ข้อมูลว่าในสมัยนั้นน่ะตี๋ใหญ่มาดักจะมาเล่น
ไปเข้าบ้านคุณหมอใช่ครับ
ถูกต้องใช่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 ก็เลยพี่เนี่ย
ผมเป็นสายสืบ
ดูแลคดีตอนนั้นก็เลยให้มาถ่ายสถานที่อะไร
มาถ่ายได้ มาดูพอดีมา
ก็เลยแวะเข้ามา
ครับผมครับผม
ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากลูกน้องเก่าท่านเลยตั้งแต่สมัยอยู่เตาปูนแล้วมาประชาชื่นเนี่ย ผมก็ปกเกษียณไป8 ปีแล้วเนี่ยจากประชาชื่นครับนั่นครับผมขอบพระคุณครับ
ครับ เราไม่เจอตัวท่านสมเกียรตินะครับแต่ไม่เป็นไรฮะได้เบอร์โทรศัพท์จากลูกชายแล้ว แล้วเดี๋ยวก็นะฮะมีโอกาสนะก็จะเรียน นะสัมภาษณ์ท่านพูดคุยกับท่านแหละครับท่านอยู่เชียงใหม่ฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเห็นว่านะครับได้ไปทำคดีเรื่องของสร้อยคอของคุณหมอด้วย
ครับผมครับผม
ไปสืบถึงไหนพี่
วันนั้นน่ะที่วัดเขมาก็จับเขาได้3 คน
ครับ
ก็ ไปค้นบ้านที่บ้านแพ้ว
อ๋อวันนั้นที่วัดเขมา
ครับผมมีลูกน้องเขาอยู่มันหนีลงที่ถุน
จับ
น้ำคำข้างล่างอ่ะ
ครับจับสมุนตี๋ใหญ่ได้3 คน
3 คน3 คน
เป็นทีมไหนจับฮะ
ทีมสืบเนี่ย
สืบเหนือ
ครับผม
อ๋อจับได้3คนจำได้ไหมมีชื่ออะไรบ้าง
ผมจำไม่ได้เลย
จำไม่ได้นะแต่ในข่าวเนี่ยมีชื่อทวีปด้วยนะ
แต่ตอนนั้นมี3 คนลูกน้องเขา
แล้วทำการสืบขยายผลไปไงต่อฮะ
ก็ไปค้นบ้านเขาที่
แม่กลอง
บ้านแพ้วมัน
บ้านแพ้ว
ไปบ้านแพ้วฮะ
อ๋อพี่ไปเอง
ไปด้วย
ไปกันหลายคน
ก็ไปเยอะไปหลายคน
ไปกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายคนนะฮะ
แล้วก็ฮะไปต้องไปค้นบ้านหาของกลางอะไรเงี้ย
แล้วสมัยนั้นพี่พงเทพไปไง
ก็เอารถไปฮะรถแต่ที่ผมไปตอนนั้นมันถนนมันเพิ่งสร้างนะกำลังสร้างนะเส้นทางที่ไปตอนนั้นไปลำบากเพราะถนนมันยังไม่เสร็จถนนที่ไปออกพระราม2ถนนเส้นนั้นเนี่ยเป็นลูกรังก็ไปรถ
แล้วก็ไปขึ้นเรือที่ไหนฮะ
ไปก็ขึ้นเรือที่ มันมีท่าเรือที่นี่นะ บ้านแพ้วบ้าน
สมัยก่อนสภาพของบ้านแพ้วแถวนั้นเป็นยังไงพี่เป็นสวนอะไร
สวนมะพร้าวส่วนมากมะพร้าวน้ำหอมอะไรพวกนี้
บ้านใครอะบ้านแพ้ว
มันมีบ้านของ3 คนเนี่ยแล้วก็บ้านเมียตี๋ใหญ่ด้วยที่ไปค้นวันนั้นอ่ะ
แล้วฮะ
สี่หลังครับผม
เจออะไรบ้างพี่
ก็เจอพระเนี่ยครับประมาณ3 องค์แต่พระเนี่ยมันก็ตรงกับรายการที่ผมจดมาแต่ไม่เจอสร้อยเจอแต่พระแต่ว่า
ครับ อันนี้เจอที่บ้านลูกน้องของตี๋ใหญ่
ลูกครับผม ผมก็ถามลูกน้องเขา
ครับ
ว่าบ้านคุณเนี่ยโอ้โหพี่น้องรวยนะพื้นที่ก็ดีมากเลยเนี่ย ทำไมต้องมาเป็นโจร
ครับ
เขาบอกว่าพี่ มันเป็นค่านิยม ถ้าผมไม่เป็นลูกน้องพี่ตี๋ใหญ่พี่น้องผมก็อยู่ไม่ได้โดนรังแก
เฮ้ย
เขาพูดอย่างนี้ครับผม
อย่างนั้นเลยเหรอพี่ เหรออันนี้คือลูกน้องของตี๋ใหญ่นะ
ครับ นะครับที่3 คนที่เอาไปค้นบ้านเนี่ยเขาพูดอย่างนี้เลยบอก
ก็คือต้องเอาเข้าไปค้นบ้านด้วยเอาตัวเข้าไปด้วยถูกไหมฮะ
ครับครับ ครับครับ
แล้วพี่พงเทพก็เห็นว่าเฮ้ยบ้านช่องมีสวน
โอ้พี่น้องใส่สร้อยเส้นใหญ่ๆเลยมีบ้านเขามีฐานะนะทุกคนเนี่ย
หมายถึงว่าบ้านภรรยาพี่ตี๋ใหญ่เนี่ยนะ
นะทั้งลูกน้องเขาด้วยมีฐานะเพราะพี่น้องใส่สร้อยนั่นคนมีฐานะแล้วพื้นที่บ้านเขาเป็นสวนเนี่ยปลูกอะไรก็งามอ่ะ
อืม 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 ครับ
เขาบอกว่ามันเป็นค่านิยมถ้าไม่ทำอย่างนี้ไม่รู้จะใหญ่ ญาติพี่น้องอยู่ไม่ได้โดนรังแก
อืมครับ
และมีเด็ดกว่านั้นเนี่ยผมถามเมียตี๋ใหญ่เลยผมก็ถามว่า ตี๋ใหญ่เคยมาหาไหม เขาบอกว่าเดือนนึงมาอย่างน้อย 2-3 ครั้ง
เฮ้ยจริงเหรอพี่ กล้ากลับบ้านเหรอ
เขาบอกอย่างนี้ นะ
เดือนหนึ่งมาสองสามครั้งอันนี้คือคำพูดคำให้การของภรรยา
ประมาณ 2-3 ครั้ง ของเมียเขา
แล้วไงต่อพี่
แต่ผมมาถามพวกสายสืบของบ้านแพ้วอ่ะ
ครับ
เขาบ้านพวกนี้เวลาไปก็ต้องมาที่ท่าเรือ
ครับ
มันจะมีเรือหางเรืออะไรเขาบอกสอบถามสายสืบเขาบอกโอ้ผมดักมาหลายปีแล้วไม่เคยเจอเลย ดักอยู่ที่ท่าเรือ
ครับ
ผมก็เลยถามเมียเขาว่าอ้าวแล้วเขามาไงเขาบอกเขาเกาะเรือมา บางเขาริมคลองไง <laughs> เวลานั่นเขาจะเอาเสื้อผ้าใส่ถุง
ฮะ
แล้วก็เกาะเรือพอมาถึงบ้านเขาก็ลอยคอเข้าบ้าน
เขาก็ปล่อย
ปล่อย
แล้วเขาก็ว่ายน้ำเข้าบ้านเออ
แล้วเข้าบ้าน พอจะไปเขาก็เลาะเรือมาเขาก็เอาผ้าเดี๋ยวก็ ไปขึ้นที่อื่นจนถึงว่าเลยไม่รู้ว่าตำรวจกับโจรใครฉลาดกว่ากัน
ไม่นะให้ผมวิเคราะห์นะ
<laughs> ครับ
ผมว่าก็จะเชื่อภรรยาเขาก็ลำบากถูกไหมพี่เพราะว่าก็ต้องคิดกันว่าถ้าผมเป็นภรรยาพี่ตี๋ใหญ่นะผมก็คงไม่เล่าความจริงถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะว่าเขาก็ต้องช่วยสามีเขาถูกไหมเออเพราะนั้นมันก็อาจจะเป็น เรื่องที่คุยกันนะเออชาวเรือเขาทำกันอย่างนั้น
คุยกัน เขาเนี่ยนะ ชาเรือใช่ใช่ถึงว่า
นะครับ
ก็คุยกันเป็นความรู้เก็บความรู้ว่า
เออ ครับครับครับ
ครับ
ก็อันนี้ก็ไม่ทราบว่าภรรยาพี่ตี๋ใหญ่จะพูดจริงไม่จริงอะนะ
ครับครับเป็นเก็บความรู้แล้ว
เออแต่ถ้าวิเคราะห์กันจริงๆเนี่ยผมว่าแกก็คงไม่กล้ากลับบ้านนะ
ไม่กล้ากลับบ้านใช่ใช่ใช่
นะพี่กรุงเทพนะเพราะตำรวจเฝ้าแน่นอน
เฝ้าแน่นอนเขาแค่บอกเลยบอกไม่เคยกลับมาแต่เขาบอกกลับมาแต่ว่าเขาเกาะเรือมา
อืม อืม
เขาไม่ได้ไปเหมาเรือที่ท่าเรืออย่างที่นั่นนะ
ครับ ครับ
ครับ
โอ้ถ้าภรรยาพี่ตี๋ใหญ่พูดจริงนี่ก็น่ารักมากนะฮะว่านะแกพูดความจริง
ครับ
พี่กรุงเทพแล้วไปค้นบ้านตี๋ใหญ่ตรงกับของคุณหมอไหม
ตรงก็ได้พระมาประมาณ3 หรือ 4 องค์เนี่ย
อืมพระเลี่ยมทองอ่ะ
ครับผม
ฮะ
แต่ว่าท่านไม่ยืนยัน เพราะท่านบอกว่าไม่อยากให้ตำรวจลำบากใจ ก็ท่านยอมเสียของนั่นแหละ เพราะว่ารายการมันตรงกับที่ผมจดมาเนี่ยที่
แล้วตำรวจจะลำบากใจได้ยังไง
ก็ต้องไปเป็นพยานศาลอะไรแต่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คดีนี้ก็เลยตัดไปอันนั้นก็โดนจับแต่เฉพาะคดีปืน ไอ้คดีปล้นทรัพย์ไอ้รายนี้ก็เลยนั่นไป
อ๋อ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกน้อง3-4 คนตรงนั้นก็รอดหมด เพราะว่าคุณหมอไม่ยืนยัน
รอดคดีนี้รอดคดีนี้
รอดคดีปล้น
ครับ
ถูกไหมฮะแต่ก็ไปโดนจับคดีปืน
คดีปืน
อ้าวแล้วคดีที่ไปอยู่ที่วัดเขมาเขาก็
อันนี้เขาก็ทยอยดำเนินคดีไปไง
อ๋อฮะเพราะนั้นเดี๋ยวก็นะไปค้นชื่อเอานะท่านผู้ชมนะว่ามีท่านใดบ้างนะ
ก็ เนี่ย
ฮะว่าที่ถูกจับที่วัดเขมาในวันนั้นนะฮะ
ครับก็ชุดเดียวกันที่นั่นแหละชุดเดียวกันเลย
ครับ
นั่นแหละ
เอาละครับและนี่ก็คือนะฮะเรื่องราวนะฮะคดีประวัติศาสตร์ของตี๋ใหญ่นะที่พี่พงเทพบอกว่าเก็บไว้40กว่าปีนะฮะไม่เคยเล่าที่ไหนเลย
ครับไม่เคย
นะวันนี้เนี่ยมาเปิดเผยนะฮะในหนุ่มคงกระพัน official แล้วรู้สึกไงบ้างพี่
ก็มันโล่งใจอ่ะว่ากำความลับนี่มา44 ปี
ครับ
โล่งอกโล่งใจว่าได้ถ่ายทอดเรื่องจริง
ครับ
ที่ประสบการณ์ตัวเองเจอมา
ครับ
ก็ จะได้ให้คุณหนุ่มเนี่ยถ่ายทอดความจริงให้มันปรากฏ
ครับ ครับ
ที่ว่าคนเขากังขาว่า ตี๋ใหญ่
หนังเหนียว
วัดเขมา หนังเหนียวจริงไหมอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ผมขอต่อนิดนึงเพราะปืนที่ผมยิงเนี่ยเป็นปืนตาโล่ของตำรวจปืนหลวงนะฮะ
ครับ อ๋อตอนนั้นที่ใช้นะโอ้นี่ลืมถามไป
ผมมีปืนสองกระบอก
ครับ
มี ตาโล่กระบอกนึง
ครับ
นั่นนะเนี่ยที่โดนเพราะปืนตาโล่ปืนปั๊มตาโล่
ปืนหลวงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่พงเทพก็เลยเชื่อว่าที่ยิงเขาเข้าเนี่ย
ของ ปืนหลวงครับ ครับ
น่าจะเป็นเรื่องนี้
ครับผมนะฮะ
วันนั้นเนี่ยก็50-50นะ
ครับ
แล้วก็มามั่นใจสุดๆตอนดูคลิปหมอปรีชาถูกไหมฮะ
ใช่ครับเมื่อวันที่16ธันวาเนี่ยฮะ16ธันวา64เนี่ย
อืม
ผมได้ดูคลิปที่5ครับเนี่ย
ครับ
ถึงได้รู้อ๋อเป็นอย่างนี้เองเนี่ยตัวตี๋ใหญ่ไปรักษาที่หนักนะฮะ
เห็นบอกว่าอยากเจอหมอปรีชาด้วย
ครับผมอยากจะคุยกับท่าน <laughs> อยากจะนั่งคุยกับท่านเนี่ย
นะคนยิงอยู่นี่
ครับ
คนรักษาอยู่นั่น
ก็อย่างนี้ใช่
<laughs> นะทุกคนนะก็เรียกได้ว่าเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในคดีประวัติศาสตร์ตี๋ใหญ่นะบอกท่านผู้ชมนะครับว่าจริงๆเนี่ยผมนะรวบรวมเรื่องราวนะครับของผู้คนที่เกี่ยวพันกับคดีนะประวัติศาสตร์ตี๋ใหญ่ เนื่องจากเป็นสิ่งที่นะประชาชนให้ความสนใจอย่างมากเลย
ครับ
เพราะว่าหนึ่งไหวพริบปฏิภาณดี
สุดยอดนะฮะ
นะครับและเรื่องราวของเขาเนี่ยไม่เหมือนใคร พูดกันตรงๆถูกจับได้ก็โดดรถไฟหนีแล้วเรื่องราวของเขาเนี่ยไปเกี่ยวพันกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่
นะอีกฉายาหนึ่งก็คือจอมโจรขมังเวท
ครับ จอมโจรขมังเวทครับผม
นะฮะหายตัวได้บ้างละหนังเหนียวบ้างละยิงไม่เข้าแต่วันนี้พอเราเจอความจริงอะไรหลายๆอย่างนะว่าตี๋ใหญ่จริงเขาไม่ได้หนังเหนียวหรอก
เหนียวมั่งครับ
โดนยิงเข้าทุกครั้งเลยแต่มีคนรักษา
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องราวบางเรื่องราวนะฮะ FC นะก็กรุณานะคอมเมนต์กันเข้ามานะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะฮะเป็นการตั้งคำถามที่ดีมากเลย
ใช่ครับ
เหมือนอย่างผมนำเสนอไปนะเรื่องราวของน้าสมบัตินะที่แกเป็นเสือสาวนะฮะที่อยู่ในแก๊งตี๋ใหญ่เนี่ยเขาก็บอกว่าตี๋ใหญ่เนี่ยวันที่ปล้นรถทัวร์เนี่ยเขาเป็นคนไปรับชุดสูทจากห้างแห่งหนึ่งมาให้ย่านอินทรา
เสื้อสาวครับ
นะฮะและแจกทุกคนใส่เนี่ย FC ก็คอมเมนต์เนี่ย FC ในช่องอะนะ ก็คอมเมนต์มาว่าเฮ้ยในความเป็นจริงคุณลองคิดดูดิ ใครจะไปบ้าใส่สูทผูกไทปล้นน่ะ พูดกันตรงๆ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ แต่ว่าจริงๆเนี่ย ผมไปค้นข้อมูลนะ คดีปล้นรถทัวร์ในวันนั้นเนี่ยกลุ่มคนที่อยู่บนรถทัวร์วันนั้นน่ะเขาก็ต้องไปสอบปากคำถูกไหมฮะ
ถูกต้องฮะสอบพยานเลยนะ
คำให้การนะฮะ ของคนที่เห็นเหตุการณ์นั่นก็คือว่าข่าวในวันนั้นเนี่ยเขาเขียนเลยนะฮะ ว่าโจรผู้ดี แต่งสากลนะฮะผูกไทเลยนะขึ้นปล้นรถทัวร์นะฮะเพราะฉะนั้นข้อมูลของน้าสมบัติตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูลจริงๆนะ
ครับ
ก็ตอบ FC ตรงนี้นะฮะ
อืม
ว่า เรื่องนี้เรื่องจริง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วยังมีหลายคอมเมนต์นะซึ่งพี่หนุ่มก็จะพยายามนะฮะ หาคำตอบมาให้ หลายคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ย น้าสมบัตินี่จะใช่เหรอเด็กอายุ14 15ตอนนั้นแล้วเป็นผู้หญิงด้วย ตี๋ใหญ่เนี่ยเขาเป็นคนระวังตัวรอบคอบมากเขาไม่เอาคนงี้มาเข้าแก๊งหรอกนะฮะ ผมจะบอกว่าเหตุการณ์นะ อันนี้เป็นข่าวหนังสือพิมพ์เหมือนกันนะ
ครับ
ก็เรียกว่าปล่อยไว้ไม่ได้แล้วโจรชุดนี้โอ้โหน่ากลัวมาก เหตุการณ์ที่โดนตำรวจนะฮะฆ่าแก๊งตี๋ใหญ่ไป7ศพคราวเดียวนะ
ยิง
ใน7ศพนั่นน่ะ มีอายุ13 16นะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่บอกว่าบางทีเขาก็เอาใครก็ได้ จะเด็กแค่ไหน เขาก็เอามาร่วมแก๊งได้ทั้งนั้นถ้าอยากทำงานถูกไหมฮะ
ใช่ใช่เพราะงานบางอย่างมันต้องใช้
เพราะฉะนั้นตรงนี้นะเป็นข้อมูลนะก็เปิดเผยให้รับทราบกันนะครับ บางทีเนี่ยเราไปมองว่าเฮ้ยเขาเป็นโจรที่รอบคอบมากแต่บางทีเราฟังจากน้าสมบัติเราฟังจากหมอปรีชาเฮ้ย บางทีเขาก็โพล่งพล่างนะไม่รอบคอบเท่าไหร่นะเคยไปเข้าบ้านตำรวจ
ใช่ <laughs> เนอะ
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูลาดเราอย่างดีเนี่ยมันไม่เข้าบ้านตำรวจนะ
เนี่ยใช่
อย่างที่พี่พงเทพเล่าจะไปปล้นร้านเหล็กดัดไปถึงร้านปิดอย่างเงี้ยสำหรับผมคือไม่รอบคอบนะ
อืม
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำงานนะทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นจอมโจรขนาดไหนอะไรก็แล้วแต่บางทีก็มันก็ มีความผิดพลาดเป็นเรื่องปกตินะพี่นะ
ครับครับ
นี่คือสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องจริงนะฮะเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในคดีตี๋ใหญ่เป็นอย่างไร
ครับ
นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่พงเทพมากๆเลยนะ
ครับ
นี่คือเรื่องราวของตี๋ใหญ่ที่เกิดขึ้นในชีวิตของพี่พงเทพในขณะที่เป็นตำรวจ แล้วไปมุด
ใต้ถุนเข้าไปเลยมุดใต้ถุนเพื่อจะไปเข้าสวนข้างหลังเป็นสวน
เดี๋ยวนะพี่งงอ่ะ
ก็คือ
เดี๋ยวนะบ้านมันก็มีใต้ถุนอย่างนี้ถูกไหม
ประมาณนี้แล้วนั่งกับพื้นใช่ไหม
ครับครับ
เขานั่งกับพื้นกินข้าวอยู่อย่างนี้
เขานั่งกินข้าวอยู่ก่อนถึงตัวบ้านหน่อยเดียวมันเขานั่งกิน
แล้วเขาก็มุดออกไป
ฮะ
เขาก็วิ่งออกไป
เขาเหยียบจำข้าวแล้วมุดใต้ถุน
แล้วไปมุด
แล้ว มุดเข้าใต้ถุนไงใต้ถุนบ้าน
อ้าวแล้วตรงนี้
มุดผ่านใต้ถุนบ้าน
ไม่ใช่ใต้ถุนบ้านเหรอ
ไม่ใช่ตรงนั้นเป็นลานบ้านเขา
อ๋อเอาใหม่
หน้าบ้านเขา
โอเค มันจะต้องละเอียดนิดนึงพี่เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่เห็นภาพ
ครับครับ ใช่คุณหนุ่มถามว่าบ้านท่านลอง ผมว่าน่าจะ 100% เนี่ย
สวัสดีครับ นี่บ้านท่านสมเกียรติไหมครับ อันนี้บ้านท่านสมเกียรติไหมครับ
ผมเกียรติ พ่วงทรัพย์ฮะ
หลังนู้น อ๋อบ้านนู้นขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
ขอบคุณ ครับผม ขอครับขอโทษครับ
ครับครับ
ผมเปลี่ยนไปเยอะเมื่อก่อนมันไม่มีบ้านคนเลยอ่ะอ๋อ
ครับ
ผมลืมดูสัญลักษณ์ไป
ครับ
ตู้แดงตำรวจ
<laughs> ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในสายตาของท่านกิติโชติตลอด
โอ้อยู่เห็นหมดพอก็ใกล้เข้าไปประมาณ10 เมตรโดยประมาณแต่เราไม่ได้วิ่งจี้เลยนะฮะก็วิ่งปกติก็ได้ปั้งแรกนะ
ครับ ครับ ได้ยินเสียงปั้ง
ปั้งแรกเนี่ยผมก็สะดุ้งเนี่ยนึกว่ามันยิงเราแล้ว
ไม่รู้ใครยิงนะฮะบนนั้น
แต่จริงๆตอนนั้นเราไม่รู้สิครับเพราะการที่เราได้ปล่อยไอ้พรไปเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ความเลยมันก็เลยแดงว่าไอ้วี่ผลักหลัง
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ